ตกลงให้ได้ยัง
ได้ มันเดี๋ยวพี่ฉีกให้
มันชอบเล่นนี่
เขายังไม่เล่นหรอกลูกเขาห่วงกินอยู่ เนี่ย ตอนนี้เขารอพี่ไม้อยู่ว่า พี่ไม้จะให้เขากินหรือเปล่า
ทำเงินลบทำเงิน
โอ้นอนกินนิ่งเลย <laughs> เด็กฮิปฮอปนะครับ ใส่กางเกงสีชมพูนะครับข้างใน เก่งมาก อากอย่าหยิบอีกชิ้นหนึ่งให้พี่ไม้ไป ไม่ต้องใหญ่มากนะลูก
โอ้ยาว
ก็ย่าเอาชิ้นนี้ไป
เฮ้ยป้อนแล้ว
ไปย่าไปย่าครับ
ครับ ไม่ขอมือทำเงินเลยเหรอ เก่งมาก
พอเราจะไปมาเลเซีย
รักกันมากเลยเนาะ
โอเคพอเราจะไปมาเลเซียน่ะ
ค่ะ
เราห้ามเอาทำเงินไปเลย เพราะว่าเขามาห้ามเอาหมาเข้าแล้ว
อ๋อใช่เนาะก็อดเลยทำเงินอดเที่ยวเลยใช่ป่ะ
ใช่
อืม
เมื่อวานยังอดเที่ยวเลย วันนั้นน่ะยังอดเที่ยวเลย นั้น
อืม
โยนวันนั้น
<laughs> เอาชิ้นใหญ่มาฝากป้าเกก่อนนะมีประสบการณ์เผลอวางบนตักทำเงินขโมย <laughs> แม่พี่ไม้นี่ฉลาดจริงๆ เบาๆพี่ไม้เบา
โกเกต
ๆอ่ะทำเงินก็เบาๆลูกกัดเบาๆห้ามแบบว่ากัดมือน้องลูก
มันเคี้ยวยังไม่หมด
ใช่มันเคี้ยวไม่หมด
โกเกตดูนี่นะโกเกตลองหมุนแรงๆดิ
ทำไมอะคะ
มันจะหมุนมันจะมีไฟกระพริบกระพริบ
อ๋อ พี่ไม้ให้เขาเสร็จก่อนลูกเร็วทำทีละอย่าง
ใช่ไหม โกเกตลองหมุนดู
อืมรักกันสุดฤทธิ์ อิ่มยังอะทำเงินอิ่มยังได้เยอะแล้วนะเนี่ย
แม่สะพายเลย พอแล้ว
พอแล้วนะโอเคครับ